โยมก็ส่วนโยมอย่างเงี้ยแต่เราต้องอาศัยข้าวโยมเหมือนเดิมแต่เราก็รักษาพระวินัยที่ล่ะ ช่วงที่ฝึกที่หัดอย่างเนี้ย นี่แหละสำหรับนักบวชเราคือเจตนามันผิดเพี้ยนไปหมด บวชมาก็มาหายศมาหาตำแหน่งไม่ใช่ภาวนาเลย บวชมาเรียนทางโลกมาท่องมาจำแค่นั้นเอง พอจบมหาประโยคนั้นประโยคนี้ก็ มหาประโยคสามก็จะได้เจ้าคุณชั้นนั้นชั้นนี้ประโยคนั้นประโยคนี้ไปแล้วบัดนี้มันไม่ภาวนาเลยบัด น้อยนักน้อยหนาคนที่ภาวนาในประเทศไทยเราเนี่ยในสมมุติสงฆ์ในพระสงฆ์เราเนี่ย ทำไมไม่ปฏิวัติสังคายนาเรื่องการภาวนานี้ขึ้นมา คนที่จะเป็นเจ้าอาวาสอย่างนี้ต้องภาวนาเป็นเจ้าคณะตำบลต้องภาวนาเป็นสอนหลักของการหลุดพ้นได้ไม่ใช่เอาแต่เรื่องทานเรื่องพิธีกรรมมาสอนกันอยู่นั่น ไปขอศีลกันอยู่นั่น เนื้อแท้ของศีลก็ยังไม่รู้เลยว่าศีลคืออะไรเนี่ยเอาแต่ตาลปัตรมาบังหน้าไว้แล้วก็ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอย่างนั้นนะ ไม่รู้เรื่องเลยซ้ำไปถ้าไม่รู้แล้วจะเอาอะไรมาสอนนะ เอาเรื่องการหลุดพ้นนี่มาสอนนะ เห็นไหมเมื่อตัวเองไม่รู้จะไปสอนคนอื่นยังไงสอนไม่ได้เพราะไม่รู้ไม่ลงมือปฏิบัติ อันนี้แค่เป็นแนวคิดของผมเฉยๆหรอก ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าตัวนั้นไม่รู้เหมือนกันแต่ ต้องมีความกระตือรือร้น ในเรื่องการภาวนาในการหลุดพ้นฝึกตัวเองได้แล้วค่อยมาฝึกคนอื่นแบบนี้ นี่แหละผมอยากให้มันเป็นอย่างนี้นะแต่มันยากอยู่หรอก ยากมากถ้า คนที่ยังมีกิเลสอยู่ได้ปกครอง คณะสงฆ์อะไรพวกนี้นี่